สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นพระพิมพ์เศียรบาทนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้ ก็จัดได้ว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ใต้ฐานขององค์พระจะมีพญาครุฑนะครับแล้วก็จะมียัน ซ้ายขวานะครับ พระชุดนี้จะมีการลงรักเอาไว้นะครับทั่วทั้งองค์พระ ด้วยกาลเวลานะครับ ลักได้มีการกระเทาะแล้วก็หลุดล่อนออกไปนะครับทำให้ มองเห็นเนื้อพระได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นเนื้อพระสมเด็จ จะมีความเก่านะครับมีการแตกปรินี่คือธรรมชาตินะครับ ด้านข้างขององค์พระก็จะมีร่องรอยของการตัดนะครับ จะมีการตกผลึกนะครับทั่วทั้งองค์พระ มีแคลไซต์นะครับเกาะอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ด้านหลังขององค์พระก็จะดูเรียบนะครับ จะมีร่องรอยของการตกแต่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้วยพระที่องค์ใหญ่นะครับ ส่วนตัวแล้วผมวิเคราะห์ว่าตอนที่ถอดพิมพ์นะครับน่าจะมีเนื้อส่วนเกินนะครับ ดูไม่สวยช่างสมัยก่อนก็เลย มีการตกแต่งนะครับ เห็นไหมครับที่หัวมุมขององค์พระ เนื้อพระจะมี ความเก่านะครับจะมีความแห้ง น่าจะอยู่ในยุคต้นๆนะครับส่วนตัวแล้วผมจะวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับ มาชมอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้ก็จะเป็น พระประธานนะครับ ประทับอยู่ในเส้นสุมนะครับเส้นสุมก็จะดูคมชัด เห็นเนื้อในขององค์พระไหมครับที่ ลักมีการหลุดล่อนแล้วก็กระเทาะออกไปเนื้อพระจะ ดูเก่าแล้วก็มีการแตกรากผักชีเล็กน้อยนะครับ เนื้อพระจะออกไปทาง หนึกนุ่มนะครับ องค์พระจะมีขนาดใหญ่ กว่าพระสมเด็จถึง3เท่านะครับ ด้านข้างก็ไม่แตกต่างกันด้านข้างก็จะมีการ ร่องรอยของการตัดนะครับ ด้านหลังก็ไม่ต่างกันนะครับ จะมีร่องรอยของการตกแต่งเช่นเดียวกัน จัดได้ว่าเป็นพระอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่มี ความเก่าและก็มีความเข้มขลังนะครับ ดูมีมิติ เห็นไหมครับที่เหนือพระไม่ว่าจะเป็น เส้นสมขององค์พระนะครับจะมีการแตกปริ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนตัวผมวิเคราะห์ว่า อยู่ในยุคต้นๆนะครับเพราะว่าเนื้อพระจะดูแห้ง ไม่ว่ารักและก็เนื้อพระนะครับจะมีความแห้ง มีร่องรอยของ การตกแต่ง มี ความเหี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะมอง ด้านไหนนะครับองค์พระจะดูมีมิติ เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้นะครับขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมที่กล้องขยายสูงนะครับ ก็เหมือนที่ผม เกริ่นเอาไว้นะครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะเห็นได้ว่ามีความเก่าให้เห็นนะครับมีการตกผลึก เนื้อพระจะออกไปทาง เหี่ยวนะครับ ที่เห็นคราบดำๆนะครับเป็นคราบของลักนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับเป็นเนื้อสมเด็จ ถ้าไม่มองผ่านกล้องขยายสูงนะครับเนื้อพระจะดูแห้งนะครับ แต่เมื่อมองผ่านกล้องขยายสูงเนื้อพระก็จะออกไปทาง หนึกนุ่มนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่า จะมีการตกผลึกหรือว่า คราบของลักนะครับ จะมีความเก่า ทับซ้อนแล้วก็มีการงอกขึ้นมานะครับ ทับซ้อนแล้วก็สลับกันขึ้นนะครับ เป็นการเกิดของธรรมชาตินะครับ เป็นการเกิดของแคลไซต์ นี่คือกาลเวลานะครับ มีความเหี่ยว ยุบย่นให้เห็น ทั่วทั้งองค์พระ เดี๋ยวมาชมองค์ ถัดไปนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ เนื้อพระจะ คล้ายคลึงกันนะครับ จะมีความเหี่ยวความเก่าให้เห็น มีความสึงนะครับ เนื้อพระ เมื่อลักนะครับ เมื่อลักที่ทาเอาไว้นะครับ มีการเปิดนะครับ ลักเมื่อถึงอายุของเขานะครับ ลักก็จะมีการเปิดแล้วก็กระเทาะหลุดล่อนออกไปนะครับ จะเห็นเนื้อพระ ได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื้อจะออกไปทาง หนึกนุ่มนะครับ มาชมองค์ที่3นะครับ ก็จะไม่ต่างกันนะครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูร่องรอยของความเหี่ยว การยุบย่นนะครับ บ่งบอกถึงอายุและก็กาลเวลานะครับ
තං තේජසා භවතු තේ ජය මංගලානි.
จะเห็นได้ว่าเนื้อพระนะครับจะมี แร่ทอง อยู่ด้วยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ จะมีแร่ทองทั่วทั้งองค์
චිත සබ්බ රත්තිං භෝරංගනා ලවක මත්ත මතජයක්ඛං කන්ති සුදණ්ඩ විදිනා.
ก็จะประมาณนี้นะครับ หากว่าท่านใดชื่นชอบพระทั้ง3องค์นี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อและก็แอดไลน์มาได้นะครับ ทางเบอร์ 0847717733 นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ